วันนี้ดิฉันขอเป็นกระบอกเสียงแทนนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์2 จังหวัดฉะเชิงเทรา
ต่อไปท่านฐิติมาฉายแสงเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายในรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษากฎหมายและมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยของสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานคะดิฉันมาจากครอบครัวที่ไม่มีใครสูบบุหรี่เลย และเราก็เป็นครอบครัวที่ต่อต้านการสูบบุหรี่ด้วยแล้วก็ไม่ใช่บุหรี่ธรรมดาทั่วไปบุหรี่ไฟฟ้าเราก็ต่อต้าน ไม่ว่าบุหรี่จะมาในรูปแบบใดสุดท้ายคือควันเหล่านี้แล้วค่ะมันเป็นโทษต่อร่างกายเป็นโทษต่อปอดของเราแน่นอน วันนี้ดิฉันขอเป็นกระบอกเสียงแทนนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์2 จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่มาพบดิฉันแล้วก็มาร้องขอให้ดิฉันเป็นกระบอกเสียงแทนเขามาพูดในสภาผู้แทนราษฎรเขามาพบดิฉัน2 ครั้งค่ะ คือพวกเขากำลังเผชิญกับวิกฤตของบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนที่คุณครูพยายามที่จะปราบปรามแต่ก็ไม่สามารถจะควบคุมได้การสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันระบาดหนักมากในโรงเรียน ตั้งแต่เด็กอายุน้อยๆแล้วก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งสูบบุหรี่ในห้องน้ำสูบบุหรี่ในห้องเรียนแล้วก็สุขภาพของหลายคนก็ย่ำแย่ไป เมื่อไม่นานมานี้เราก็ทราบข่าวจากโซเชียลมีเดียว่ามีนักเรียนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เกิดอาการไม่สบายวูบไปต้องเข้าโรงพยาบาลนี่มันคือสัญญาณเตือนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมแล้วพวกเราจะทำยังไงต่อไป ท่านประธานคะดิฉันได้อ่านรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญนี้นะคะแล้วก็ขอเห็นด้วยกับข้อบทสรุปของผู้บริหาร แล้วก็ข้อสังเกตของกรรมาธิการที่ ให้มีการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็งแต่ดิฉันก็ขอเพิ่มเติมนะคะว่าในรายงานฉบับนี้เนี่ยควรจะมีข้อเสนอแนะที่ชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการในโรงเรียน นะคะในโรงเรียนว่าขณะนี้มันยังไม่มีมาตรการที่เป็นรูปธรรมในการป้องกันเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาดิฉันจึงขอเสนอให้กำหนดมาตรการลงโทษนักเรียนที่ฝ่าฝืนกฎเช่นตัดคะแนนความประพฤติทันทีที่พบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าเรียกผู้ปกครองมาพบนะคะเพื่อทราบปัญหาและช่วยแก้ไขแต่ว่าหากพบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยก็อาจจะต้องมีมาตรการเด็ดขาดในการลงโทษเช่นพักการเรียนได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือมาตรการเหล่านี้เนี่ยมันต้องถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ให้แต่ละโรงเรียนจะมีคนละอย่างสองอย่างเนี่ยไม่ได้แน่นอน รายงานเนี่ยควรจะมีการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบัน ตำรวจจับได้แต่ผู้ค้ารายย่อยแต่ผู้ค้ารายใหญ่ นะคะก็อาจจะยังไม่มีมากเท่าที่ควรสามารถนำเข้ามาจากต่างประเทศได้เพราะฉะนั้น กระทรวงศึกษาก็ดีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นต้องทำงานร่วมกัน นะคะเพื่อลดการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า รายงานนั้นควรจะมีข้อมูลที่เป็นโทษกำหนดโทษของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างชัดเจนนะคะตอนนี้มีความสับสนค่ะเกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า เมื่อเทียบกับบุหรี่ธรรมดาบางคนก็บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่มีโทษมากมายอย่างเงี้ยนะคะยังปลอดภัยกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ชัดเจนบุหรี่ไฟฟ้ามันก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบเราก็รู้อยู่นะคะแล้วก็เสี่ยงต่อโรคถุงลมโป่งพองในระยะยาว สารเคมีในบุหรี่ไฟฟ้าก็ทำลายสมองของเด็กใช่ไหมคะแล้วก็เยาวชนโดยเฉพาะสารนิโคตินที่เรามีผลต่อสมองสมาธิ ผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าก็มีแนวโน้มที่จะหันไปเสพยาเสพติดอื่นได้อีก ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ได้รับการยืนยันจากศูนย์วิจัย และจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล อันนี้ต้องขอให้เครดิตเขานะคะ รายงานควรจะมีแนวทางป้องกันการโฆษณาแล้วก็ ตลาดบุหรี่ไฟฟ้าในโซเชียลมีเดียกระทรวงดีต้องทำงานให้หนักขึ้น เด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าโดยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ง่ายๆสามารถสั่งซื้อ ได้เหมือนซื้อขนมกันเลย ดังนั้นที่ฉันขอเสนอว่าการควบคุมโฆษณาบุหรี่ไฟฟ้าในแพลตฟอร์มต้องทำอย่างจริงจัง การกำหนดโทษของสินค้าออนไลน์ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเยาวชนนั้นต้อง ทำให้ได้เต็มที่ท่านประธานคะดิฉันขอตั้งคำถามไปยังเสนาบดีกระทรวง ศึกษาธิการ ทำไมเรายังไม่เคยได้ยินมากมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาดิฉันเพิ่งได้ยินเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ เมื่อวันที่19วันพุธเนี่ยได้ข่าวว่ารัฐมนตรีเนี่ยมาพูดว่าแม้เอาจริงเอาจังออกมาตรการโน่นนี่แต่ถามว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันมีมานานขนาดไหนมันมีนานแล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ารัฐมนตรี กระทรวงสาธารณกระทรวงศึกษาธิการไม่เอาจริงเอาจังมันก็เดี๋ยวก็ซาไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเคยเป็น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าการปราบปรามเรื่องพวกนี้จะต้องทำยังไงแต่ถ้าท่านไม่ทำการเด็ดขาด มันก็ยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไป ดิฉันเห็นว่ากระทรวงศึกษาต้องแสดงจุดยืนแล้วก็ออกมาตรการให้หนักแน่นเขาออกมาตรการมาเป็นระยะก็จริงนะคะท่านประธานออกแผนงานเมื่อ7 มกราคม 68 เปิดแผนป้องกันและคาดโทษ6 มีนา 68 ออกประกาศกระทรวง13 มีนา 68 แล้วไงท่าน เสนาบดีถ้าไม่เอาจริงเอาจังให้มันมากกว่านี้ก็ยังคงเป็นอย่างเงี้ยเด็กนักเรียนก็ยังมาพบดิฉันไม่อยากให้เขาต้องมาพบเป็นครั้งที่3หรอกนะคะ ท่านประธานคะรัฐเนี่ยควรบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ปัจจุบันมันมีกฎหมายบังคับอยู่ แต่มันไม่เข้มงวดการนำเข้าตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ปี57ผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับเงิน5เท่าของราคาสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับและต้องริบบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงพาหนะที่ใช้ในการบรรทุกสินค้านั้นด้วย การจำหน่ายผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 600,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การครอบครองตามพระราชบัญญัติศุลกากรปี60มาตรา246วรรค1มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับเป็นเงิน4เท่าของราคาหรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้การสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเขตปลอดบุหรี่ก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี60มาตรา42ประกอบกับมาตรา67ต้องระวังโทษไม่เกิน 5,000 บาท ดังนั้นบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดกฎหมาย ถือว่าผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าจำหน่ายครอบครองขอให้ใช้กฎหมายนี้อย่างเข้มงวดค่ะท่านประธานดิฉันหวังว่าท่านประธานกรรมาธิการจะนำข้อเสนอแนะเหล่านี้ไปเพิ่มเติมในรายงาน แล้วก็เพื่อให้เด็กเยาวชนนั้นได้ปลอดภัยจากบุหรี่ไฟฟ้านะคะขอบพระคุณค่ะ